พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระนางมารีทรงรีบออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเศคาริยา และทรงทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารี บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และบุตรของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมหนอพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่าพระวาจาที่พระเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง พระนางมารีตรัสว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตใจของพระข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไปชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์แผ่ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงยกพระกรแสดงพระอานุภาพ ทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูงให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์และทรงยกย่อผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้พระองค์ โดยทรงระลึกถึงพระกรุณา ดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเรา แก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือนจึงเสด็จกลับ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ เชิญนั่ง
พี่น้องที่รักครับ อย่างที่พ่อเกริ่นเมื่อตอนต้นนะครับ วันนี้เรามาร่วมใจกันสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ พระศาสนจักรเนี่ยได้ยึดถือความเชื่อนี้มานานหลายร้อยปีแล้วนะครับ นี่เป็นที่มาของความชื่นชมยินดีและก็ความหวังยิ่งใหญ่สำหรับเราแต่ละคนด้วย เพราะอะไรครับ เพราะว่าการสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์เนี่ยก็ได้บอกกับเราด้วยว่าพระเจ้าทรงมีแผนการพิเศษไม่เพียงสำหรับแม่ทัพเท่านั้นแต่สำหรับเราแต่ละคนด้วย พระองค์เลือกที่จะยกย่องพระนางมารีย์พระมารดาของพระเยซูเจ้าขึ้นสู่ที่สูงสุดในสวรรค์ และพระองค์ก็ทรงทำเช่นเดียวกับนี้กับเราด้วย หากเราดำเนินชีวิตในโลกนี้ตามแบบอย่างของพระนางนั่นเองครับ คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วแบบอย่างของพระนางของแม่พระที่ว่านี้คืออะไรกัน พระนางมารีเป็นผู้ที่ถ่อมตนและก็เชื่อฟังพระเจ้ามากๆนะครับ พระนางให้พระประสงค์ของพระเป็นเจ้าเนี่ยมาก่อนความต้องการส่วนตัวของพระนางเอง ดูตัวอย่างเหตุการณ์ที่ทูตสวรรค์กาเบรียลมาแจ้งข่าวแก่พระนางว่าพระวจนะ หรือว่าเนี่ย เมื่อประมาณสามสัปดาห์ก่อนพ่อก็เพิ่งสอนคำสอนผู้ใหญ่ไป ตอนนี้คนที่เรียนคำสอนผู้ใหญ่ กับพ่อต้องเข้าใจคำว่าพระวจนาถแล้ว พี่น้องแต่ละท่านเข้าใจคำว่าพระวจนาถไหมครับ จริงๆวันสมโภชพระตรีเอกภาพพ่อก็เคยเทศน์ครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกัน พระวจนาถ วจนะ วจนะแปลว่าวาจาใช่ไหม วาจาแปลว่าคำพูด พระวจนาถหรือว่าพระวาจาก็คือคำพูดของพระเป็นเจ้าเนี่ย คำพูดของพระเป็นเจ้าที่มองไม่เห็นไม่มีร่างกาย จะเสด็จลงมารับสภาพมนุษย์ มีเนื้อหนังมังสาเป็นมนุษย์เนี่ย โดยบังเกิดจากครรภ์ของ พระนางมารี ก็คือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง ถ้า วันนี้กลับไปพระเจ้ามาหาพี่น้องแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งทูตสวรรค์มาหาเนี่ยพี่น้องจะรู้สึกยังไงครับ ก็เหมือนกับแม่พระเขาก็โอ้จะบอกว่าเซอร์ไพรส์งงหรือว่า ก็คงตกใจตกใจแล้วแหละทูตสวรรค์มาละหนึ่งแล้วมาบอกว่าเดี๋ยว คำพูดของพระเจ้าเนี่ยจะลงมาอยู่ในท้องเธอนะและก็จะคลอดออกมาเป็นเด็กชื่อว่าเยซูเนี่ยคือพระเจ้า พระนางก็คงตกใจ และอีกอย่างหนึ่งที่พระนางก็ตกใจแล้วก็จะบอกว่าว้าวุ่นใจด้วยเพราะอะไรเพราะว่าพระนางเนี่ยตั้งใจจะถือโสดด้วยตั้งใจจะไม่มีลูก และก็ทำอย่างเนี้ยเพื่อเห็นแก่พระอาณาจักรของพระเจ้าเช่นกันถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็อาจจะบอกว่าพระนางอยากจะเป็นซิสเตอร์อยากจะบวชเป็นซิสเตอร์นะครับ แต่ว่าแผนการของพระเป็นเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่าแผนการภาษามนุษย์ของแม่พระครับพระนางก็เต็มใจที่จะทำทุกสิ่งที่พระเป็นเจ้าปรารถนาจากพระนาง นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงเลือกพระนางให้เป็นพระมารดาของพระบุตรของพระองค์หรือก็คือพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง และในที่สุดผลดีที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่แค่เฉพาะกับตัวพระนางเองแต่เกิดกับเรามนุษย์ทุกคนครับที่ได้รับผลแห่งการไถ่กู้ให้รอดพ้นครับทำให้เรามีสิทธิ์ที่จะกลับเข้าสวรรค์อีกครั้งหนึ่งอาศัยการสิ้นพระชนม์และก็การกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า นอกจากนี้นะครับแม่พระเองเนี่ยยังดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและก็ความหวังในพระเป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมเช่นกัน พระนางไม่ยอมทิ้งความเชื่อและก็ความหวังในพระเจ้าเลยสักนิด แม้ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างเช่นพอบอกว่ายอมรับและยอมรับให้ พระเจ้าพระวจนะเนี่ยลงมาประทับอยู่ในครรภ์ของพระนาง แล้วก็คลอดออกมาเป็นเด็กน้อยชื่อว่าเยซูเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้ว่าเลี้ยงดูไปตาม ความสุขต่างๆ แต่ปรากฏว่า มาถึงยังไม่ทันไรเลย ต้องหนีไปอียิปต์อีกแล้ว เพราะว่ากษัตริย์เฮโรดสั่งฆ่าเด็กทุกคนที่มีอายุต่ำกว่าสองขวบ พี่น้องยังจำได้ไหมครับ และก็ forward มาโดยเฉพาะเวลาที่พระบุตรสุดที่รักของพระนางเนี่ยต้องถูกจับไปทรมาน ไปตรึงกางเขน จนกระทั่งสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปเรามนุษย์ โอ้โห คนเป็นแม่ ลูก ถูกจับไปต่อหน้าต่อตา แล้วก็ถูกประหารชีวิต เราจะรู้สึกยังไง พระนางก็คงจะสะเทือนใจ แน่นอน คือไม่บอกว่าไม่มากก็น้อย สะเทือนใจมากๆแน่นอน ด้วยความเป็นแม่ แต่ว่าพระนางก็ยังคงเชื่อมั่นไว้ใจ และก็ไม่เคยสงสัยในความรักของพระเป็นเจ้าเลยครับว่าพระองค์จะทรงประทับอยู่เคียงข้างพระนางในทุกสถานการณ์ของชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ในวันนี้นะครับ ยังบอกกับเราอีกด้วยว่าพระเจ้าทรงรักเรา และก็รักเรามากๆด้วย เพราะขนาดพระองค์ยังยอมให้ยังไม่ยอมให้แม่พระ มารดาผู้ให้กำเนิดพระบุตรในโลกนี้ต้องทนทุกข์กับความตาย แต่ทรงรับพระนางไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์เลยแล้วก็นี่จึงเป็นสาเหตุเป็นสัญญาณแห่งความหวังที่ดีสำหรับเราด้วยครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะต้องประสบพบเจอกับเรื่องราวใดก็ตามในชีวิตเนี้ย พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์จะอยู่เคียงข้างเรา และวันหนึ่งภายหน้า พระองค์ก็จะรับเรา ไปอยู่กับพระองค์นำเราไปสู่ชีวิตนิรันดรด้วย เพราะเชื่อว่าพี่น้องแต่ละท่านคงจะเคยมีประสบการณ์ การเลือกหรือว่าการตอบรับแผนการของพระเป็นเจ้าในชีวิตของเรา ไม่มากก็น้อยนะครับ ตามสมควร แม้ว่าเราอาจจะเลือกในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจ ไม่ทำกัน หรือถึงขั้นบอกเป็นเรื่องที่ตลกในสายตาของคนทั่วไป หรือเราเลือกและเราเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตก็ตาม เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา พี่น้องที่ รู้จักพ่อมาก่อนหน้านี้ก็จะทราบว่าเป็นวันที่พ่อรับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ครบหนึ่งปีนะครับ พ่อก็เป็นคาทอลิกตั้งแต่เกิด ล้างบาปที่วัดเซนต์หลุยส์ แต่ครอบครัวฝ่ายแม่ก็เป็นลูกวัดดวงอาลัยนิรมนของแม่พระปากลัง วันนี้คุณป้าก็มาร่วม มิสซาด้วย และก็ตัวพ่อเองก็ได้เรียนที่โรงเรียนเซนต์โดมินิก มีมีมีเหมือนกันนะแต่ไม่รู้มามิสารอบนี้หรือเปล่ามีรุ่นน้องพ่อหรือบอกไม่ได้รุ่นน้องแล้วรุ่นลูกแล้วรุ่นนี้นะครับ เนี่ยพ่อก็เรียนที่เซนต์โดมินิกเนี่ยตั้งแต่ประถมหนึ่งถึงมัธยมหกเลยสิบสองปีเต็มนะครับแล้วก็เข้าวัดตั้งแต่เกิดจนโตที่นี่แหละที่วัดราชินีแห่งสันติสุขเนี่ยนะครับ ชีวิตแล้วก็จะวนลูปนะครับพ่อก็เป็นประหลัดครั้งแรกที่วัดเซนต์หลุยนะวัดที่พ่อรักมาแล้วก็มาช่วยงานอภิบาลที่วัดราชินีแห่งสันติสุขวัดที่พ่อโตอีกนะครับ แล้วก็พ่อยังไม่ได้เข้าพระเณรเลยในตอนเด็กนะหลายท่านก็จะพอทราบนะครับพ่อก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็พอเรียนจบเนี่ยก็เรียนจบปริญญาตรีก็ไปเข้าทำงานที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาหนึ่งปีแล้วก็ย้ายไปรับราชการที่ศาลปกครองอีกห้าปี แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ท้าทายชีวิตของพ่อนะครับตอนที่พ่อย้ายไปทำงานที่ศาลปกครองที่ถนนแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการ พ่อก็ได้ย้ายไป ก็ต้องโอ้จากที่นี่ไป ไปทำงานที่นู่นก็เดินทางไกลพ่อก็เลยไป ย้ายไปพักแถว สนามบินน้ำนะครับก็เลยจากที่นี่ไปก็สิบ สิบ สิบสี่ปีแล้วนะครับ วัดก็เลยไปเข้าวัดพระแม่มหาการุณนนทบุรีนั่นเอง ผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยผ่านไปแล้วหนึ่งปีนะ เย็นวันหนึ่งนะครับหลังจากที่พ่อมาร่วมมิสซาไปกับคุณแม่ก็ไปร่วมมิสซาที่วัดนั้นนะครับหลังจบมิสซาวันนั้นคุณพ่ออเดรียโนเปโลซินสมัยนั้นท่านเป็นอธิการเจ้าคณะธรรมทูตไทยเนี่ย ท่านก็เดินมาทักทายแต่พ่อก็ยังนั่งสวดอยู่ที่นั่นเนี่ยแล้วก็คุณพ่อเดินมาทักทายก็เออชื่ออะไรเป็นยังไงมาจากไหนก็คุยคุยคุย แล้วก็มีคำถามหนึ่ง ที่ถามพ่อขึ้นมาบอกว่า สนใจจะบวชไหมลูก เนี่ยน้องๆถ้าพ่อถามตอนนี้บอกว่าสนใจจะบวชไหมลูกคอปเตอร์สนใจจะบวชไหมนี่พ่อ แต่นี่ไม่สนใจไม่สนใจไม่รู้พ่อชวนไว้ก่อนแล้วนะครับน้องๆเด็กผู้ชายพ่อเจอคนไหนก็หรือผู้หญิงก็เข้าอารามได้นะครับ นี่ใกล้ๆเราคณะพระกุมารเยซูก็ยินดีต้อนรับใช่ไหมครับคริสเตอร์ เนี่ยถ้าเกิดเรามี มีคุณพ่อคนไหนมาถามบอกสนใจจะบวชไหมลูกเราจะรู้สึกยังไงครับ ตอนนั้นพ่อก็ยอมรับว่า เออเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆคุณพ่อคนนี้มาถามเราอย่างนี้นะพ่อไม่เคยรู้จักคุณพ่ออามาก่อนเป็นการส่วนตัวเลยเพิ่งจะมาเจอที่วัดนี้แหละแล้วก็ตลอดหนึ่งปีก็อยากจะยกมือทักทายเฉยๆแต่ไม่เคยคุยอะไรกันแต่พอคุยปุ๊บ ครั้งแรกที่คุยกันคุณพ่อก็มีคำถามนี้มา แต่ว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยก็เป็นการจุดประกายให้พ่อได้ไตร่ตรองกระแสเรียกของตัวเองอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า พ่อเคยมีความคิดที่อยากจะเข้าพระเนตร เมื่อตอนมัธยมแล้ว ตอนที่เรียนเซนต์โดมินิกนะครับ แต่ว่ามันก็ มันก็อาจจะยังไม่ตกผลึกดีพอ มันก็ไม่ได้มีอะไรผลักดัน ในใจตัวเองเท่าไหร่ในเวลานั้น แล้วก็ประจวบเหมาะกับตอนนั้นพ่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ พ่อก็คิดว่าเออพระคงอยากให้เราไปเป็นนักกฎหมายละนะครับ พอวันนี้กลับมาอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะ เออ เราอยากจะเป็นพระสงฆ์นะ เราจะเป็นพระสงฆ์ดีไหม มันก็ไม่ง่ายนะครับพี่น้อง ตอนนั้นก็ทำงานก็บอกปีที่สองแล้วเนี่ย มันไม่ง่ายที่จะหันเหชีวิตจากความมั่นคง หรือว่าความก้าวหน้าในชีวิตราชการ พี่น้องหลายท่านที่เป็นข้าราชการมาก่อนก็เข้าใจดี เราก็ โห ถ้า ถ้าไม่ได้มีอะไรร้ายแรงอะ เขาก็คงไม่ไล่เราออกเนาะราชการนะครับ มันก็ไต่เต้าไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย มันก็เกิดคำถามขึ้นในใจของพ่อ แล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆว่า ถึงเราจะมีงานดีๆทำเนี่ย มีความมั่นคงในชีวิต ชีวิตเนี้ย แล้วยังไงต่อ มันก็แค่ความมั่นคงในโลกนี้ ซึ่งเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะจบไป อันนี้ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ ไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนก็ตาม เพราะมันเป็นสัจธรรม เป็นความจริงของชีวิตมนุษย์ว่าเดี๋ยวเราจะจบชีวิตนี้อย่างแน่นอน แล้วหลังจากนี้เราจะไปไหนต่อ จะไปไหนต่อ จะไปอยู่ไหน ตอนนั้นเนี่ยพ่อเริ่มทำงานตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีนะ ยี่สิบสอง ปีคือเรียนจบปุ๊บพ่อ โอ้พระก็อวยพรให้พ่อสอบเข้าราชการได้เลยภายในห่างเวลาประมาณ สองสาม เดือน แล้วก็ถ้าพี่น้องลองคิดดูว่าถ้ารับราชการต่อไป แล้วก็ถ้าได้สอบเป็นตุลาการเนี่ย ไปเกษียณที่อายุ เจ็ดสิบ นะครับ โห ยี่สิบสอง ไป เจ็ดสิบ นี่ต้องทำงานตั้ง สี่สิบแปด ปีนะ แต่ว่านี่มาเป็นพระสงฆ์บอกเกษียณ เจ็ดสิบห้า ยิ่งไปกันใหญ่เลย <laughs> ยิ่งยาวไปกว่าเดิมนะครับ หรือว่าถ้าตอนนั้นเนี่ย ถ้าโอ้มันเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆอ่ะ เอาก็โหมีตำแหน่งอะไรบ้างก็ว่าไปนะ แต่นั่นก็เป็นเพียงแผนการภาษามนุษย์ของพ่อครับพี่น้อง ตอนนั้นสิ่งที่พ่อวางแผนไว้ โอ้จะบอก สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ มันก็ไม่ใช่อีกแล้วในใจพ่อ พ่อก็เลยบอกคุณพ่อเดียโนว่า หลังจากนั้นคุณพ่อก็ เชิญชวนพ่อให้ไปไต่ตองกระแสเรียกเป็นประจำทุกเดือนเนี่ยเนาะ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าใช้เวลาหลังจากนั้นเท่าไหร่โอ้แต่เกินปีแน่นอนหลังจากที่คุณพ่อมาพูดคุยกับพ่อเนี่ยนะครับ พ่อก็มีอยู่วันหนึ่งพ่อก็บอกคุณพ่ออาบอกว่าพ่ออยากไปสวรรค์ และคุณพ่ออาก็ถามพ่อกลับบอกว่าอยากไปสวรรค์คนเดียวเหรอ เราต้องพาคนอื่นไปสวรรค์ด้วยสิ โดยเฉพาะคนที่ยากจนและก็คนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูเจ้า คำพูดเนี้ยที่ทำให้ความฝัน ช่วงวัยรุ่นของพ่อ ที่อยากจะเป็นพระสงฆ์ก็หวนกลับมาแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น จนในที่สุดพ่อก็ ตัดสินใจลาออกจากราชการแล้วก็เข้าพระเนร จริงมันก็โอ้โหไม่ใช่ปุ๊บปั๊บไม่กี่เดือนนะ เอาจริงหลังจากที่คุณพ่ออาเดโลมาพูดเนี่ย ก็อีกสามปีหลังจากนั้นนะครับ พ่อก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วก็ก็ไปฝึกงานไปอะไรก็หลังจากนั้นก็ ใช้เวลานะครับ ก่อนจะเข้าพระเนร ทั้งหมดเนี่ย เกิดขึ้นได้ยังไง มันไม่ใช่โอ้โหการตัดสินใจของพ่อ คนเดียว เพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นการพ่อก็เชื่อว่าเป็นการเตรียมการของพระเป็นเจ้า ผ่านแบบอย่างความเชื่อความศรัทธา และก็แรงบันดาลใจแห่งกระแสเรียก ทั้งจากครอบครัวของพ่อเอง จากคุณพ่อที่โรงเรียนก็ดี คุณพ่อแล้วก็พี่น้องที่วัดซอยร้อยหนึ่งก็ดี พี่น้องที่วัดพระแม่มหาการุณก็ดี ล้วนมีส่วนสำคัญในการผลักดันพ่อให้ติดตัดสินใจติดตามพระเยซูเจ้าในฐานะสงฆ์นะครับ พี่น้องที่รักครับวันนี้พระนางมารีได้รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์แล้ว พระนางอยู่บนสวรรค์แล้วตอนนี้ คำถามก็คือเราอยากจะไปสวรรค์ไหมครับ อาจจะวงเล็บว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ก็ตาม แต่ว่าถ้าเราอยากไปสวรรค์เนี่ย มีมีความสุขตลอดเวลาเลย เพราะว่าเราบอกว่าสวรรค์คือ ความสุขตลอดนิรันดร์เราไปอยู่กับพระเป็นเจ้าแบบตลอดนิรันดร์ เราจะต้องทำยังไงบ้าง เราก็สามารถที่จะยึดถือและก็เรียนรู้จากแบบอย่างชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของแม่พระได้นะครับ ทำยังไง ดำเนินชีวิต ด้วยความเชื่อ มีความเชื่อและก็ความหวังในพระเป็นเจ้า ให้พระประสงค์ของพระองค์เนี่ยมาก่อนความต้องการของเรา ให้เราเต็มใจที่จะทำทุกสิ่ง ที่พระองค์อยากจะให้เราทำ โดยวางใจในพระเป็นเจ้าว่าพระองค์จะประทับอยู่กับเราเสมอ และก็ในที่สุดพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเราไปอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้พ่อขอถือโอกาสใช้เวลานี้สักครู่หนึ่ง ขอบพระคุณพระเป็นเจ้าสำหรับหนึ่งปีแห่งพระพรการเป็นพระสงฆ์ของพ่อนะครับ หนึ่งปีที่ทรงไว้ใจพ่อ หนึ่งปีแห่งพระเมตตา แล้วก็หนึ่งปีที่โปรดให้พ่อได้เป็นเครื่องมือเล็กๆในการทำงานอภิบาลและก็ประกาศข่าวดี วงเล็บได้กลับมาอยู่ที่วัดนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เดินเคียงข้างพ่อตลอดมาด้วยและ